ตะวันตกตอนนี้กันจดจดจ้องจ้องกันอยู่ที่ ออกมาแล้ว
ปล่อยตัวกันออกมาแล้วสายน้ำทางทิศตะวันออกได้เป็นแม่คนสวยวัดทองหลวงมาโคจรอีสีทองวัดน้ำคกมาอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาแลกกันขึ้นมาแล้วเป่าเฮ้ยประเภทเหือเอกลักษณ์ชิงที่3ที่4ว่าจะได้จะเป็นแม่คนสวยหรืออีสีทองอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาแลกกันขึ้นมาออกจากจุดปล่อยมาแล้วดูตามสายตาสายน้ำทางทิศตะวันตกเหนียวมันน้อยเดียวน้อยเดียวไปได้ว่าจะได้สายน้ำทางทิศตะวันออกอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาแลกกันขึ้นมาเป็นมาเป็นเหมยแล้วแม่คนสวยเฮ้ยอีสีทองอีสีทองหรือแม่คนสวยวัดน้ำคกใหม่อัดขึ้นมาอัดขึ้นมาแลกกันขึ้นมาแล้วตะวันตกยังหนียังเหนียวมันน้อยเดียวหนึ่งกันยาเหือหนึ่งกันยาเหืออัดแล้วอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาแลกกันขึ้นมา
อัดกันขึ้นมาเล่งกันขึ้นมาสายน้ำทางที่ร้อนออกคอแล้วคอแล้วนำขึ้นมานำขึ้นมาจากหัวโอ้เพียงกันแล้วไหนปอเฮ้ยห้ามลาสาลาแมวห้ามลาสาลาแมวสายน้ำทางที่จะมาโต้ยังนำอยู่ยังนำอยู่นั่นคืออินทรีทองอินทรีทองอินทรีทองนำโค้งไหมว่าจะได้อัดกันขึ้นไปเล่งกันขึ้นไป
อัดกันขึ้นไปเล่นกันขึ้นไปว่าจะได้สายน้ำทางที่เราเป็นแม่คนสวยขอเป็นแม่พี่น้องบ้านหงหลวงบ้านกับไผ่บุบ้าบ้านกับสายน้ำทางที่มาต้องเป็นอินทรีทองขอเป็นแม่พี่น้องบ้านน้ำโคกไม้อย่าเป็นโคกไม้อย่าเป็นหงหลวงอย่าเป็นหงหลวงอย่าเป็นโคกไม้อัดกันขึ้นมา
อัดกันขึ้นมาอัดกันขึ้นมากับน้ำคกใหม่นำมาแล้วอินทรีทองสายน้ำทางทิศตะวันตกกับหนีออกมาแล้วแม่คนสวยพี่น้องบ้านหงหลวงเข้าใจแล้วแล้วแล้วเตะเข้าไปอัดเข้าไปหงหลวงเตะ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 เข้าไปแหมลอยไม่ตันบ่ตันตันบ่ตันหงหลวงเตะเตะเตะหงหลวงเตะเตะเตะตอนนี้อินทรีทองข้อแล้วข้อหนีแล้วข้อหนีแล้วกันยาเดียวยังนำอยู่ยังนำอยู่ทองหลวงเข้าใจจี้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 เข้าไปเตะเข้าไป
จี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไปน้ำคกใหม่หนีสายน้ำตะวันตกน้ำคกใหม่ยังหนีอยู่ครับสายน้ำตะวันออกธงหลวงธงหลวงจี้เข้าไปจี้เข้าไปจะตันมาตันตันมาตันครับเข้าเส้น
เส้น
ชัย อ้าวพี่น้องครับเฮียกูที่สี่เป็นประเภทเฮียเอกลักษณ์น่านนะครับชิงรางวัลที่3ที่4ขอนะ